เป็นธรรมดาที่คนเราจะไม่อยากตายนะครับ แต่ว่าถ้าจะต้องตายจริงๆ คนส่วนใหญ่ก็อยากจะเลือกตายอย่างไม่เจ็บปวด ไม่ทุกข์ทรมาน ตายแบบปุบปับ หลับตายไปได้เลยก็ยิ่งจะดี จะได้ไม่ต้องรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย ไม่ต้องหวาดกลัว ความเจ็บปวด อยากตายที่บ้านอย่างอบอุ่น ท่ามกลางคนรักครอบครัวแล้วก็ญาติมิตร ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความอยากเท่านั้น โดยแท้จริงแล้ว เราไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าเราจะตายที่ไหน เมื่อไร และตายยังไง สิ่งเดียวที่เราเลือกกำหนดได้ คือเลือกตายโดยมีจิตใจที่สงบ และมีสติ การตายอย่างมีสติ หมายความว่า ตายในสภาวะจิตที่โปร่งเบา มีสติสัมปชัญญะ ครบถ้วน ปล่อยวางทุกสิ่ง ปราศจากความรู้สึกกระวนกระวาย กระเสือกกระสน ขาดกลัว ห่วงใย กังวล สามารถน้อมรับความตายได้โดยไม่ปฏิเสธ หรือผลักไส แต่ทั้งนี้ถ้าหากว่าชีวิตปัจจุบันของเรายังเต็มไปด้วยความสับสน วุ่นวาย ยุ่งเหยิง เต็มไปด้วยอารมณ์ต่างๆ ก็คงยากที่เราจะตายได้อย่างสงบ เพราะว่าพื้นนิสัยและความเคยชินของเราครับ มักจะผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ยากแก่การควบคุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะจิตสุดท้าย หากเราต้องการตายอย่างสงบจริงๆ เราต้องบ่มเพาะความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจและในวิถีชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่บัดนี้ครับ